ใครเป็นสายหารแอปพลิเคชันยกมือขึ้นหน่อยค่ะ ทุกวันนี้หลายคนก็คงมีภาระค่าใช้จ่ายสำหรับการใช้บริการแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix หรือ Spotify จำนวนไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ ซึ่งวิธีที่จะช่วยให้ประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปได้บ้าง ก็คงหนีไม่พ้นกับการหารกับคนอื่นค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะตำรวจสอบสวนกลาง CIB ขอเตือนภัยไว้เลยค่ะ สายหารต้องระวังค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพแอบแฝงมาในคราบของเจ้าของบ้านแล้วค่ะ พวกนี้มักจะแฝงมาตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ค่ะ มีการโพสต์ประกาศชวนหารใช้บริการแอปต่างๆ พร้อมกับโปรโมชั่นราคาที่ถูกกว่าปกติ บางแอปแค่ 50 บาท บางคนก็จ่ายรายเดือนแค่ 30 บาทก็มีนะคะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมคะ แต่จุดพีคก็คือมิจฉาชีพจะเร่งรัดทันที ให้รีบโอนเงินมาก่อน เดี๋ยวสิทธิ์เต็ม หรือบางรายบอกว่าให้โอนเงินเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นหมดโปรโมชั่น ซึ่งเมื่อเหยื่อโอนเงินไปแล้ว เขาก็บล็อกทันทีค่ะ ยกตัวอย่างเคสล่าสุดค่ะ มีนักศึกษาคนหนึ่งเห็นโพสต์ชวนหาร YouTube Premium ค่ะ ราคาถูกกว่าครึ่งค่ะ โอนเงินไปจำนวน 200 บาท ผลสุดท้ายหลังจากโอนเงินไปแล้ว คือไม่ได้เข้ากลุ่ม ไม่มีบัญชีให้ใช้ แถมยังติดต่อกลับไม่ได้ เสียเงินฟรีอีกต่างหากค่ะ หรือบางรายค่ะ โดนหนักกว่านั้นอีก คือถูกหลอกให้ส่งอีเมลกับรหัสผ่าน Gmail เพื่อเชื่อมต่อบัญชี สุดท้ายไม่เพียงแต่เสียเงินนะคะ แต่ยังเสี่ยงข้อมูลส่วนตัวรั่วไหลอีกด้วย ยกตัวอย่างของเคสพนักงานบริษัทรายหนึ่งค่ะ ซึ่งโดนขออีเมลและรหัสผ่าน Gmail เพื่อเชื่อมกับบัญชีพรีเมียม ผลก็คือไม่เพียงแต่เสียเงินนะคะ ยังถูกแฮ็กอีเมล เอกสารสำคัญและรูปภาพส่วนตัวหายไปด้วยค่ะ ตำรวจสอบสวนกลาง CIB จึงขอฝากเตือนสายหารไว้เลยค่ะ ถ้าเห็นค่าบริการราคาที่ถูกเกินจริง ให้สงสัยไว้ก่อนเลยค่ะ ว่านั่นอาจจะเป็นมิจฉาชีพ และยิ่งถ้ามีการเร่งรัดให้รีบโอนเงิน อย่าโอนเด็ดขาดค่ะ เพราะนี่คือรูปแบบของมิจฉาชีพ 100%แน่นอน ดังนั้นถ้าจำเป็นต้องหารการใช้บริการแอปต่างๆ จริง ๆ ควรหารกับเพื่อนหรือคนที่รู้จักที่ไว้ใจได้นะคะ แต่ทางที่ปลอดภัยที่สุดคือ สมัครใช้เองคนเดียวค่ะ ปลอดภัยทั้งเงินและข้อมูลส่วนตัวแน่นอน ด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจสอบสวนกลาง CIB